สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ พระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ให้กับพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมค่ะ นะคะ เป็นไงมั่งคะที่ผ่านมา น่าจะสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ทีนี้เพื่อไม่เสียเวลานะคะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ เพื่อที่จะทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันแรกเลยค่ะมาดูกันค่ะ เนาะ อ่า พี่ๆน้องๆบางท่านนั้นเนี่ยคงจะมีภารกิจนะคะ ที่เราจะต้องทำเพื่อ เอ่อเพื่อประเทศของเรานะ ก็คิดว่าหลายคนคงจะออกนอกพื้นที่นะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ ลงเลือกตั้ง ล่วงหน้าไว้ก็คงจะกลับพื้นที่ลำเนานะคะ แล้วก็บางท่านก็คงจะไม่ได้ไปเนื่องจากว่าทำงานนะ เพราะฉะนั้นมาดูของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันค่ะ ว่าเป็นยังไงมั่งเนาะ ว่าในวันที่ ยี่สิบสาม นั้นเนี่ยควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ ขอให้ออกมาแม่นยำค่ะ อืม อ่า อันนี้ก็โอเคค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยน่าจะมีการเดินทางแล้วนะคะ บางท่านหลายคนแหละนะคะ ปรับเปลี่ยนพื้นที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ เดินทางไปในทางที่ดีนะ อ่า ในตัวตนเนาะ แล้วก็ในวันที่ อ่า ยี่สิบสาม นั้นเนี่ย เห็นไหมคะ The Hermit ไหน อ่า ไพ่พระฤาษี ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะ ไปทำหน้าที่นะ เห็นไหม ไปทำหน้าที่นะคะ แล้วก็บางท่านไม่ได้ไปก็ ไปทำบุญนะ อย่างนี้นะคะ ไปพักผ่อน ไปปฏิบัติธรรมนะคะ อ่า อย่างนี้เขาเรียกว่าเกิดการสมดุลนะคะ สมถะนั่นเองค่ะ คิดว่าในวันที่ ยี่สิบสาม คงไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดินทางจริงๆด้วยนะคะ และก็เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นะ ไปหาลูกค้ากลับบ้านไปเลือกตั้งอย่างนี้ได้นะ ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรค่ะ อืม อย่างนี้เลยนะคะ อ่า ต่อไปผู้ที่เกิดวันจันทร์บ้างค่ะ อ่า วันจันทร์เป็นยังไงบ้าง ดูกันค่ะ วันจันทร์นะคะ ดูเนาะ อ่า ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างในวันที่ ยี่สิบสาม นี้ แต่ป้าหมอคิดว่าคงจะโอเคหมดนะคะ นะ อ่า เห็นไหมคะ วันจันทร์ก็เหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าผ่อนคลาย รู้สึกว่าสันโดษ รู้สึกว่าไม่ ไม่ตึงเครียด เห็นไหมคะ นี่ไงตัวตนเนาะ อ่า คิดว่าน่าจะ อ่า เป็นแบบนี้กันเกือบทุกวันเลยค่ะ อ่า ในวันเสาร์อาทิตย์ นะคะ และก็วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย คิดว่าทุกวันเกิดคงจะหยุดงานนะนะ ทำภารกิจนะคะ อย่างนี้นะ และก็มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหม อืม อันนี้ก็คือในลักษณะเหมือนกับว่าเรา วิตกกังวลสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะนะคะอ่าแล้วก็อย่าวิตกกังวลไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้ทำหน้าที่ในแต่ละวันให้ดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในตัวนี้เนาะอ่าสุดท้ายแล้วอ่าก็คือให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของสุขภาพหน่อยนึงนะคะ ปวดหัวปวดไมเกรน แล้วก็โรคเก่าจะกำเริบนะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ และก็รู้สึกว่าจะเอ่อขัดอกขัดใจกับคนที่ในครอบครัวคือคนรัก <laughs> อย่างนี้นะคะ <laughs> ลูกๆหลานๆสามีภรรยาอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติป้าหมอว่านะเออนี่ตรงกับป้าหมอหรือเปล่าโอ้ยเพิ่งทะเลาะกันมา <laughs> นะก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราจะต้องอ่าถ้าโกรธเคืองเนี่ยก็ต้องหายให้เร็วนะคะ เป็นแบบนี้นะไม่มีอะไรค่ะอ่าต่อไปผู้ที่เกิดวันอังคารบ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงมั่งคะมาดูกันอ่าอืมรู้สึกว่าในวันที่ยี่สิบสามนั้นนะทุกวันเกิดนะน่าจะผ่อนคลายค่ะอ่าพักผ่อนด้วยไปทำภารกิจด้วยอะไรเงี้ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะค่ะอ่าทีนี้มาดูของผู้ที่เกิดวันอังคารบ้างค่ะ เป็นยังไงมั่งคะอืมผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะเดินทางค่ะเอเดินทางแล้วไปแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ เหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็คงจะเสร็จกิจที่เราไปนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็อ่าไปแน่นอนไปชัวร์แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ ค่าใช้จ่ายเนาะเออระมัดระวังด้วยนะคะ เดินทางจริงๆด้วยนะคะ เดินทางแล้วก็ไปทำภารกิจแล้วก็สำเร็จไปด้วยดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะอืมต่อไปผู้ที่เกิดวันพุธบ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธเป็นยังไงมั่งเอ่ยอ่าดูนะคะอืมทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะ ของทุกวันเกิดเนาะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดนะคะ เราก็ก็อย่าไปซีเรียสนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะอืมมาดูกันค่ะ มาดูกันมาดูกันนะคะ ของผู้ที่เกิดวันพุธเป็นยังไงมั่งมีเรื่องอะไรบ้างที่จะต้องระมัดระวังคะอ่าไพ่ตัวตนดีจังนะขณะนี้รู้สึกว่าโอ้ยมีความหวังยังไงไม่รู้นะคะเดอะซันนะอ่าอิ่มอกอิ่มใจมีแสงสว่างเห็นไหมคะเออนะนี่คือผู้ที่เกิดวันพุธนะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะอิ่มอกอิ่มใจในวันที่ยี่สิบสามระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้านนะคะนี่นะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้านแล้วก็มีปากมีเสียงกันเล็กๆน้อยๆปะทะคารมกันพอเป็นขำๆ <laughs> ให้เป็นแบบนี้เนาะแต่อย่าให้เกิดอะดีแล้วค่ะแล้วก็สรุปนี่เห็นไหมคะเหมือนกับว่าเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธอ่ะ หมดเคราะห์นะนะหมดเคราะห์เริ่มต้นใหม่นะคะ ตั้งตั้งใหม่แต่ว่า เมื่อเรามีตัวนี้แล้วเนี่ย มันมีตัวนี้ขึ้นมาสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้านและเรื่องของการที่ขัดแย้งกันกับคนในครอบครัวนะแต่ขอให้มันจบแบบนี้นะคะให้มันจบอย่างสวยนะไม่ให้มันมีปัญหาที่ที่เขาเรียกว่ายืดเยื้อนะคะอย่างนี้นะอันนี้ก็คือไพ่ดีนะคะเมื่อมันดีอยู่แล้วเนี่ยขอให้มันดีตลอดนะผู้ที่เกิดวันพุธนะคะอ่าคิดว่าคงจะไม่มีอะไรค่ะต่อไปผู้ที่เกิดวันพฤหัสบ้างค่ะ วันพฤหัสบดีเป็นยังไงมั่งคะ หามาดูกันค่ะผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีวันครูนะคะ อืม แต่ละท่านเนี่ย คงจะโอเคค่ะในวันที่ยี่สิบสามนี้นะ อ่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะก็คือหมายถึงว่าความวิตกกังวลนะรู้สึกว่างาน ไม่เสร็จหรือยังไงนะคะแล้วก็คิดอะไรล่วงหน้านี่ก็บอกว่าอย่าไปคิดอะไรล่วงหน้า นะคะอันนี้นะให้เราทำใจเย็นๆแล้วก็ทำใจร่มๆนะ อย่าวิตกกังวลนะคะอย่างนี้เนาะแล้วก็ อ่าเขาบอกว่าอย่าวิตกกังวลนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยเป็นไปตามที่เราได้ได้สะสมเอาไว้ ถ้าเราก่อนหน้านี้เราได้ทำอะไรทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่นะคะทำภารกิจเต็มที่เนี่ยในวันที่ยี่สิบสามเนี่ยมันก็น่าจะตอบโจทย์ทุกเรื่องแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะในตัวนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือให้ระวังเรื่องของสุขภาพเหมือนกันนะคะ อ่าอันนี้เรื่องของสุขภาพรู้สึกว่าจะไปโรงพยาบาลนะไป ไปตรวจเช็คสุขภาพหรืออะไรบางอย่างนะสำหรับผู้ที่เกิด วันพฤหัสบดีค่ะ คิดว่าคงไม่เป็นอะไรนี่ไปพบหมอหมอนะหมอนัดนะ อ้าวต่อไปค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์บ้างค่ะ อืมผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะเป็นไงมั่ง มาดูกันค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ นะคะวันศุกร์ขอให้สุขสมใจ นะจ๊ะอ่าดูกันค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะที่ผ่านมานั้นไม่ทราบว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์อะโดนอุบัติเหตุบ้างไหม มีปากมีเสียงกันบ้างหรือเปล่านะคะอย่างนี้นะขอให้จบนะขอให้จบนะแล้วก็ใครที่มีอุบัติเหตุก็ยังคงที่จะต้องระมัดระวังอยู่นะคะเนี่ย อย่างนี้เลยนะคะมีปากมีเสียงหรือทะเลาะวิวาทกับคนในบ้านนะขัดแย้งกันอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันที่ยี่สิบสามนะวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็ควรที่จะหลีกหนีซะบ้างนะคะพักผ่อนออกนอกพื้นที่เห็นไหมคะอย่างนี้นะอ่าไปทำภารกิจไปพักผ่อนไปหลั่นละได้เลยนะ คิดว่าโอเคค่ะ อืมแล้วก็สุดท้ายก็คือ มีปัญหา ก็ให้ถ้าสมมุติว่ามีปัญหากับคนในครอบครัวคนรัก หรือมีปัญหากับผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ให้ปรองดองซะให้เรียบร้อยนะคะ เคลียร์ซะให้เรียบร้อยอย่างนี้นะคะ นะ ไม่งั้นแล้วมันจะบานปลายนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ขอให้ ผ่านนะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ เป็นแบบนี้นะ อารมณ์ด้วยนะ อ่า แล้วก็สิ่งที่จะต้องเตือนอีกตัวหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายนะคะ อ่า ให้ระวังค่าใช้จ่ายในเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ เพราะมันเกิดจากการเดินทางหรือว่าการที่เรา สนองความต้องการของเราเกิน เกินกำลัง ไม่งั้นเราจะช็อตนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ อ่า ต่อไปผู้ที่เกิดวันเสาร์บ้างค่ะ อืม ผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไง มาดูกันค่ะ อืม ผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ อ่า มาดูนะคะว่าเป็นยังไงมั่งคะ อ่า ผู้ที่เกิดวันเสาร์โอเคค่ะ นะ ดี ดีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เห็นไหมคะ สมบูรณ์เนาะ รวมถึงว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์อ่ะ คือสมบูรณ์ทุกเรื่องอ่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะ ที่ผ่านมานะ แต่เรามาดูในวันที่ ยี่สิบสาม กันบ้าง อืม เป็นไปดังที่เราต้องการค่ะ ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ แถมในตัวนี้ก็คือมีโชคมีลาภด้วย ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ คิดการสิ่งใดจะสำเร็จเห็นไหมคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ก็ยังคงดีอยู่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สุดท้าย อืม ยังไม่วายที่ ที่เราจะ มีความรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยโอเค ตึงเครียด ตรงเนี้ยค่ะ ตรงส่วนของสมองอ่ะ ถามว่าเกิดจากการวิตกกังวลไหม คิดว่าไม่นะ เกิดจากการที่เราอาจจะทำงานหนักสะสม แล้วมันมาบังเกิดในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ตึงๆตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ เนี่ย แล้วก็ในตัวนี้ก็ไม่ได้ร้ายเสมอไป ก็มีความรู้สึกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นเนี่ย คิดการอะไรอยู่ในหัวนะคะ มีความรู้สึกว่าเป็นไปได้นะคะ อ่า ถ้าเราจะ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย วางแผนเอาไว้ ในส่วนที่เราคิดสมองออกไฟอย่างเงี้ย ก็จะสำเร็จนะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะ เพราะฉะนั้นในทุกวันนั้นป้าหมอว่าคงจะ ไม่มีปัญหาอะไรอะนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามันจะมีปัญหาเนี่ย สิ่งที่เราจะต้อง เอ่อ เอ่อ ทำก่อนเลยก็คือให้เราเย็น อย่าอารมณ์ร้อนนะคะ คือมันช่วยได้นะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ขอให้ทุกวันเกิดนะคะ ให้โชคดี ในทุกๆเรื่องนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ